สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาทำซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มนะคะ นี่นะคะเพื่อนเนื้อสัมผัส นุ่มๆค่ะ ไส้ แน่นๆนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ก็สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรคีโตแล้วก็สำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะ เพื่อนนี่นะคะ เนื้อแป้ง จะนุ่มเหนียวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะไปดูวิธีทำขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำนมไปอุ่นนะคะ ใส่ไมโครเวฟก็ได้หรือตั้งเตาแก๊สนะคะ เพื่อนแค่อุ่นๆสักประมาณหนึ่งนาทีเดี๋ยว ค่อยกลับมาค่ะ อุ่นนมเสร็จแล้วก็ใส่ชีส เออขออภัยค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปเลยค่ะ แล้วก็สารให้เอ่อน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ เพื่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้ยีสต์เขาทำงานเป็นฟูขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย กลับมาดูกันค่ะ ระหว่างที่เรารอเอ่อตัวยีสต์ให้เขาทำงานนะคะ เราก็จะมาทำตัวไส้ก่อนเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วคิโคแมนค่ะ ซอสคิโคแมนนะคะ แล้วก็รสดีที่เราทำเองนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ จะเป็นรสดีสำหรับคีโตเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อน ในนี้มีครบทุกอย่างแล้วนะคะ มีทั้งพริกไทย กระเทียม ทุกอย่างเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ตามด้วย หญ้าหวานค่ะ น้ำมันงาค่ะ หมูบดนะคะ แล้วเราจะใส่เซนเซนทันกัมนิดนึงนะคะ ปลายช้อนชาค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยเนาะ แล้วก็ขยำทีเดียวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักตัวไส้เอาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็ฟูทำงานได้ดีแล้วนะคะ เพื่อนเรามาทำตัวแป้งกันเลยค่ะ เริ่มจากกลูเตนนะคะ ผงฟูค่ะ Xanthan gum ค่ะ หญ้าหวานค่ะ เกลือชมพูค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะแหวกตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่ตัวยีสต์ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการตะล่อมตะล่อมแป้งนะคะ แล้วก็จะใช้มือนวดค่ะเพื่อน คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มใช้มือนวดแล้วนะคะ เติมน้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็นวดต่อนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันไม่มีติดกระมังเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อนปิดพลาสติกแรปไว้นะคะ พักไว้ก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนว่าอากาศ ถ้าอากาศอุ่นๆหน่อยเขาก็ขึ้นตัวไวนะคะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้แป้งของเราก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เพื่อนนี่นะคะ กดลงจะฟูแบบนี้เลยนะคะ เราก็เอามาไล่อากาศค่ะ นวดไล่อากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัดแบ่งเป็นสองก้อนค่ะ จากนั้นก็แบ่งสี่นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราแบ่งสองไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแบ่งเป็นสี่นะคะ นะคะ ได้สี่ลูกนะคะ แบ่งให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็เราจะรีดแป้งแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะจับ รวบเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นก้อนค่ะ แบบนี้นะคะ ได้สี่ลูกแล้วเราก็ปิดพลาสติกแรปไว้นะคะ เพื่อหรือใครจะใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำคลุมไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็พักไว้ประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ สามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ แป้งเขาก็จะขึ้นฟูขึ้นมาอีกนะคะ กลับมากันแล้วนะคะ ก็แป้งของเราก็ขึ้นฟูเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเราก็จะมารีดแป้งนะคะ รีดแป้งให้บางที่สุดเลยค่ะเนื้อแป้งนะคะ เพื่อนเหนียวมากค่ะ มีความเหนียวนะคะ จะมีความเหนียว เราจะทำลูกใหญ่หน่อยนะคะเพื่อน ตอนนี้เราก็ ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะ คลุมพลาสติกไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อน แล้วก็พักไว้ให้เขาขึ้นฟูขึ้นมาอีกนะคะเพื่อน ประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานึ่งกันค่ะ ซาลาเปาหมูสับไข่เค็มของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรคีโต คนรักสุขภาพสามารถทานสูตรนี้ได้เลยนะคะเพื่อน ไม่ใส่แป้งและน้ำตาลนะคะ ทานแล้วก็ไม่อ้วนรับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูด้านในนะคะเพื่อน เราจะให้ดูด้านในว่าที่เราผ่าแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นยังไงนี่นะคะ ไส้แน่นๆค่ะ ไส้แน่นๆ ไข่ ไข่เค็มนะคะ ไส้แน่นๆค่ะ นะคะ โอเคนะคะ เพื่อนคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ